ช่วงรีวิวเครื่องเรียกคิวที่ติดกับร้านเคาน์เตอร์ร้านแคชเชียร์มาดูกันนะครับ อุปกรณ์ในการใช้งานนะครับ ก็จะมีตัวอันนี้ตัว host 1ตัวนะครับ แล้วก็จอมอนิเตอร์1ตัวนะครับ อุปกรณ์ในการใช้งานก็จะมีตัว host รีโมทแล้วก็ ตัวจอมอนิเตอร์นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็จะกดเลขตัวนี้นะครับ ก็จะมีจอแสดงตัวนี้นะครับ แล้วกดที่เบอร์2นะครับ เลขก็จะเปลี่ยนไปเบอร์3นี้นะครับ หรือจะเป็นเบอร์10นี้ ก็หรือจะเป็นเบอร์15แบบนี้ก็เป็นการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เราจะปรับใช้รีโมทในการปรับนะครับ ก็คือ กดตัวนี้นะครับที่ตัวรีโมทนะครับ กดตัว สามเหลี่ยมหัวลงกับตัวสี่เหลี่ยมพร้อมกันนะครับ มันก็จะเป็นฟังก์ชันของ F นะครับ F1 ก็คือปรับ ลักษณะเสียงเรียกนะครับ อันที่2นะครับ F2 ตัวนี้นะครับ จะเป็นปรับระดับ ความดังนะครับ ก็สามารถที่จะปรับตัวข้างๆนี้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัว F3 นะครับจะเป็นฟังก์ชันของการปรับให้มีการแจ้งเตือน มันจะมี 30 วิ 60 วิ 90 วิ หรือปรับเป็น 00 เพื่อไม่ให้แจ้งเตือนนะครับ ส่วน F4 เราไม่ได้ใช้นะครับ F5 เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วน F6 ก็คือจะปรับเสียงเรียก ในการแจ้งเตือนนะครับ F7 แล้วก็ F8 F8 จะเป็นการ ให้ แจ้งเตือนหน้าจอซ้ำนะครับ ส่วน F9 ก็คือ จะเลือกในการให้แจ้งเตือน ซ้ำหรือไม่แจ้งเตือนซ้ำนะครับ แต่ละฟังก์ชันก็จะมีให้เลือกนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อย่างเช่น F1 ตัวนี้นะครับ อย่าง F1 ก็จะเป็น อันนี้นะครับ อันนี้คือ 01 จะให้เลือกแบบไหนนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ลักษณะการแจ้งเตือนนะครับ พอเราได้ทุกอย่างโอเคเราก็กดตรง สี่เหลี่ยมหัวลงนะครับ เพื่อบันทึกการใช้งานนะครับ ออกจากฟังก์ชันก็จะเป็นตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเสาสัญญาณด้วยนะครับ เพื่อรับส่งสัญญาณนะครับแล้วข้างหลังตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวห้อยนะครับสำหรับร้านที่มีพื้นที่ในการ พื้นที่จำกัดนะครับแล้วก็จะมีตัวสายอะแดปเตอร์ตัวนี้ให้นะครับแบบนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว host ตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีเลขให้นะครับตัว host ก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วก็ตัวรับส่งสัญญาณแบบนี้นะครับข้างหลังตัว host นะครับก็จะมีตรงห้อยด้วยเวลา บางร้านที่ไม่มีพื้นที่สามารถที่จะ ห้อยข้างฝาแบบนี้ได้นะครับ เครื่องเรียกคิวตัวนี้นะครับ สามารถโชว์ได้2หลักนะครับ แบบนี้นะครับก็จะมี ลำดับที่1ถึง99นี้นะครับแล้วก็กดวนไปสำหรับลูกค้าร้านเล็กๆหรือสามารถใช้ในพวก ร้านในครัวในอะไรก็สามารถที่จะปรับปรุงแบบนี้ใช้งานได้นะครับ พูดมาถึงตัวนี้ถ้าลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆสนใจสินค้าของเรานะครับสามารถที่จะสอบถามได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อง่ายต่อการติดต่อ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ